สุดๆเวอร์วังปังมาก เลิศมาก หล่อไหม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เลิศ ทั้งหล่อทั้งรักสุดๆเลยนะจ๊ะเอาล่ะเด็กๆจ๋าเชิญมาตรงนี้กับเราเลยนะจ๊ะบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยสุดยอดมากๆจริงๆนะครับเต็มที่ หายคิดถึงทุกคนไหมจ๊ะ
ยังไม่หายเลยครับ
อ่า
ร้องเพลงนี้แล้ว คิดถึงเนาะ
มันเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้มัน่เกิดอะไรขึ้นมันมีเหมือนจะมีน้ำตาเลยอะออฟโรดเกิดอะไรขึ้น
ใช มัน มันคิดถึงบรรยากาศตอนนั้นคิดถึงแบบเพลงเนื้อหาเพลงนี้มากๆคิดถึงช่วงชีวิตที่เราได้เติบโตมาด้วยกันเพื่อนๆตอนนี้ก็แยกย้ายไปเติบโตทุกคน
ครับ อืม จ้ะ อืม
แล้วก็ นั่นแหละเหมือนที่ผมได้เห็นเป็นต่อไปประกวดตอนนี้
ครับ
ก็คือ
ภูมิใจนะ
ฝากไปเชียร์เป็นต่อด้วยนะครับ
อ่า
เอ อ เดมอนก็ออกเพลงมาก็จึ้งอีก
ใช่จึงเลย
ส่วนพี่เจลนี้ก็คือไม่ต้องบอกเก่งมากๆความสามารถนั่นแหละครับนึกถึงบรรยากาศนึกถึงทุกอย่างนึกถึง stage ด้วย
สุดปัง ครับ จ้ะอาอู๋เป็นไงบ้างร้องเพลงเมื่อกี้ไป I love you too
I love you too ก็ไม่เชื่อนะว่าเพลง Last Kiss จริงๆมันเป็นเราตั้งต้นด้วยเพลงรัก ว่าถ้าจูบใครสักคนหนึ่งเนี่ยอยากจะจูบเธอให้นานสักแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย โอ้แต่ว่าเพลงนี้มันเป็นเพลงที่ทำให้นึกถึงทุกคนได้อยู่ตลอดเนาะแล้วก็วันนี้แบบว่ามันเป็นอีกเพลงหนึ่งที่เราก็ จริงๆเพลงนี้เราก็อยากจะมอบความรักให้กับแฟนคลับทุกคนด้วย เราไม่รู้ว่าแต่ละคนทุกวันนี้ที่เป็นแฟนคลับเรา เขาจะแบบว่ายังอยู่กับเราหรือไม่อยู่กับเราแค่ไหน แต่ว่าแค่อยากจะบอกว่าวันนี้ถ้าเรารักทุกคนมากแค่ไหน เราก็จะรักทุกคนเหมือน Last Kiss ของพวกเราเลย
ออฟโรดแล้วครับมีอะไรอยากจะบอกแฟนๆไหมเพราะว่าติดตามกันมาตั้งแต่ day one เลยบางคนวันนี้ยังรักกันอุ่นหนาฝาคั่งเหมือนเดิม
ครับก็ ผมร้องเพลงเก่งขึ้นไหมครับ
เก่ง
เพราะว่า คือ ผมก็นั่นแหละอยากจะพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นเพราะว่าวันนี้เราได้มาร้องเพลงนี้ตอนแรกเราก็ร้องกัน ห้าคนแต่พอมาร้องกันสองคนแบบว่า ก็ค่อนข้างประหม่าก็อยู่กับหลัง stage กับพี่อู๋ก็แบบพี่อู๋ผมมาซ้อมกันผมจะร้องได้ไหมจะทำได้ไหมแล้วว่าแบบ จะ แบบเต้นโอเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่เมื่อกี้แบบพอผมได้ทำแล้วปล่อยใจอ่ะ แล้วทุกคนได้ร้องตามที่ผมถอดเอี่ยวออกมา คือแค่นี้เลยครับมันไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลยคือมันมีความสุขมากๆครับเพลงมันมีพลังของมันอยู่แล้ว
ก็เราเป็นศิลปินแล้ว
เออ
อ่า
เก่งไหมครับเก่งไหม เก่งมากๆทั้งคู่เลยนะครับต้องบอกเลยนะนอกจากเด็กๆจะภูมิใจแล้วเนี่ยพี่อ๋องเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนตรงนี้ภูมิใจในตัวทั้งสองคนมากๆจริงไหมครับ ขอเสียงดังๆอีกครั้งให้กับต้าห์อู๋ออฟโรด เอาล่ะ
ครับ
เด็กๆจ๋าก่อนจากกันวันนี้เนี่ยฝากถึงแคมเปญของเรารวมถึงผลงานของทั้งคู่หน่อยดีกว่าครับ
ครับผมก็วันนี้ก็ฝากแคมเปญนะครับผม สิบเอ็ด สิบเอ็ด TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดอลังแห่งปีนะครับผมเขามีแจกคูปองกว่าพันล้านใบยังไงก็ไปช็อปกันได้นะครับใน TikTok Shop เลยนะครับ
ครับผมก็ลดตั้งแต่ตอนนี้ถึงวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมก็วันนี้นะครับเราจัดแคมเปญมานะครับเป็นของสำหรับวันนี้เป็นวันที่
ใช่
สอง แล้วนะครับก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยไม่รู้ว่าหมดหรือยังนะลองใส่คูปองไปดูนะครับผม TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด X
X อูโรดครับ
อูโรด ใช
นี่่ก็จริงๆ TikTok เนี่ยก็อยู่กับพวกเราทั้งสองคนมาตั้งนานนะครับผมก็นั่นแหละยังไงก็ไปสนับสนุน TikTok กันได้นะครับ
ใช่แล้วก็ขอบคุณ TikTok ที่เชิญพวกเรามาวันนี้ด้วยนะสุดท้ายก็ปีหน้า
อ่า อ่า ครับ
นะครับก็จะเจอทันกับพีมแล้วนะฮะ
อ่าไหนมีใครอยากดูแล้วหรือยัง
อยากแล้ว
โอเคตัวผมเองก็ตื่นเต้นเหมือนกันที่จะได้ launch โปรเจกต์นี้ไปแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวปลายปีนี้อาจจะมีอะไรแบบให้สนุกสนุกกับทุกคนอีกหลายๆงานหลายๆที่อ่าแต่ว่ายังไงก็ฝากกันด้วยนะครับผมโปรเจกต์ปีหน้าครับ
อ่า
The Wicked Game นะครับ
ครับ
ฝากด้วยนะครับกับงานของเราครับ TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด ลดอลังแห่งปี เราแจกคูปองกัน หนึ่งพัน ล้านใบครับ
ว้าว
ลดสูงสุดเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่สำคัญส่งฟรีขั้นต่ำศูนย์บาทกันด้วยยังไงอย่าลืมแฮชแท็กของเราวันนี้ TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด Day สอง แล้วก็ TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด X ต้าอู๋ออฟโรด และอีกหนึ่งอันสุดท้าย TikTok Shop สิบเอ็ด สิบเอ็ด X อู๋โรดนั่นเองนะครับสามแฮชแท็กด้วยกันเชื่อว่าวันนี้ทุกคนสนุกสนานแน่นอน ขอเสียงดังๆส่งท้ายให้กับต้าอู๋ออฟโรดครับ
ขอบคุณทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอ
กลับบ้านกันดีนะ
ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปกับ
เดี๋ยวขอเซลฟี่
อ่ะครับ
แฟนคลับเลย
หน่อยหนึ่งรูปนะครับ
ครับขอบคุณพี่อ๋องมากนะครับ
ขอบคุณพี่อ๋องนะครับ
ยินดีจ้าเด็กๆครับ ขอบคุณ
ขอบคุณครับ